สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเอง วันนี้ป๋ามาอยู่เกษตรแฟร์ อาจจะบอกว่าเหนื่อยเกือบตายแล้วเนี่ยเพราะว่าเดินเกือบได้วงกลมแล้ว งานเกษตรแฟร์ปีนี้นี่เขาจัดใหญ่มาก คือเดินจากหน้าประตูทางด้าน พหลโยธินที่มีรถไฟฟ้า จนสุดไปถึงด้านงามวงวานอ่ะ วิภาวดี ยาวถึงขนาดนั้นเลยนะ เดินไปดูให้แล้วรอบหนึ่ง แล้วก็เลยรู้ว่า ไม่ต้องเดินอีกรอบหรอก มาเกษตรแฟร์ก็ต้อง ขอแนะนำเลยว่าโซน เอ็ม เป็นโซนนักศึกษา ที่เขามาออกร้าน เดินแค่โซนนี้ก็พอแล้วนะเดี๋ยวพาพาไปดูเลยว่าแต่ร้านมีอะไรบ้างไป อ่าอันนี้คือโซน เอ็ม ถ้าหาไม่ได้ยังไงก็ถามอาสาสมัครได้เขาจะมีนิสิตอาสาสมัคร หรือไม่ก็ดูแผนที่ได้ป๋าถ่ายรูปไปแล้วไปดูในเพจได้ มาเริ่มที่โซน เอ็ม กันก่อนเลยมา นี่เดี๋ยวเราไปดูป้ายโซน เอ็ม ไป อ่าไม่มีว่ะไม่มีป้ายเอองั้นไล่ตั้งแต่แรกเลยมา
เริ่มต้นมาแล้วยี่สิบเก้าบาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ่ายหน่อยนะครับ
สตรอเบอรี่เมลโล่ค่ะ
โอ้ อ่าหยิบมาแล้วครับ กล้วย ให้ตัวเองด้วย สุดสวยยังก็สุดหล่อ
สตรอเบอรี่มาร์ชเมลโล่ไหมคะไม้ละห้าสิบเก้าบาทสองไม้หนึ่งร้อยบาทนะ ขาหูลูกก็ราคาเท่ากันนะคะไม้ละห้าสิบเก้าบาทสองไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะสองตัวนี้ค้ากันได้นะหรือว่าใครที่อยู่น้ำร้านร้านก็มีขายน้ำเป๊ปซี่แก้วโอ่งนะคะ สตรอเบอรี่มาร์ชเมลโล่ไหมคะไม้ละห้าสิบเก้าบาทสองไม้หนึ่งร้อยบาทนะขาหูลูกก็ราคาเท่ากันนะคะไม้ละห้าสิบเก้าบาทสองไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะสองตัวนี้
อ๋อ อ่านว่าอะไรครับชื่อ
แกลวกเราทอด
อ๋อ อ๋อแกลวกเราทอด ขอบคุณครับ จะอ่านเป็นแกลวแกลวอะไรอยู่ อ่าเป็นแกลวอะไรไม่รู้ มีเห็ดเข็มทองนะ ร้านอะไรวะเนี่ย นี่มันฮอกวอตส์ป่ะฮอกวอตส์ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยขายอะไรครับ
ของทอดครับมีเกี๊ยวทอดถั่วทอดเผ็ดเผ็ดเผ็ดเข็มทองทอดครับ
อ๋อเป็นพวกใส่ขอบคุณครับ นี่มีน้ำด้วยแก้วโอ่ง เฮ้ยน่ากินว่ะ สวัสดีครับ ขอแอบดูไอติมก่อนอ่า ครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับนี่
อะฮะอะไรนะ
ทำทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่าตอนนี้ทำโทสต์คาราเมลค่ะ
แอบดู น้ำลายจะไหล เดี๋ยวกลับไปเดินเยาวราชก็จะตายอยู่แล้ว
ลองไหมคะ
ลองไหมคะ
โอ้ยอีกยาวเลยอ่ะเดี๋ยวขอเดินก่อน
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
อ๋อครับครับแต่ว่า
ช่องอะไรคะ
ชื่อช่องป๋าจิก
ปาจิก
ป๋าจิกพิมพ์คำว่าป๋าจิกเดี๋ยวก็เจอนะ
ได้
ไม่ไม่ดังนะไม่ดัง คนยังไม่ถึงหมื่นเลย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปตามดู
ขอบคุณครับ อ่างั้นพูดอะไรฝากพูดอะไรถึง
ก็ฝากด้วยนะคะบูธ
ลูกค้า
เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ มีถึงวันที่สิบนี้เท่านั้นนะคะ ก็ขนมปังของเราก็มีวันละไม่เยอะมาก ถ้าลูกค้าอยากทานก็รีบมากันนะคะ ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูไปตามติดตาม
ขอโทษขอโทษ ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาลงวันที่สิบเอ็ดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้รีบทำโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นติดไฟ ไอ้ยะ โอ้เป็นแนวแนวหมาล่าใช่ไหม ไปก็ได้บ๊ายบาย <laughs> ไปก็ได้ นี่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ครับ ขายขายของได้เลยครับ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหมคะ มีแก้วเล็กสามห้าแก้วใหญ่ห้าสิบเก้าค่ะ เลือกท็อปปิ้งได้สามอย่างเลยค่ะ
รีบมาก่อนวันที่สิบนะโอเค พวกยำมั้งอ๋อไม่รู้เหมือนกันนี่นี่มีเกาหลีด้วยโฮต็อกนี่ แม่ทำเองปั้นสดทอดร้อนๆ
โอตอกค่ะ
ขอแอบดูหน่อยนะครับ
ได้
เอาทำเลยทำเลย ทำเสร็จเดี๋ยวจะโยนขึ้นใช่ไหม
ได้ค่ะพี่รอรับทางนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ถือแก้วได้เลยนะคะ เดี๋ยว
ไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดง นี่นะเข้ามาก็ชิ้นละสามห้าสามกิโล อ๋อคืออธิบายแล้วเนี่ย
เจ้าเดียวในเกษตรแฟร์เลยนะคะอุ้ยพี่อยากใกล้เกิน ขายแล้วเหรอ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยส่วนประกอบมีแอลมอนด์งาขาวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ฟักทองกินมอนเต็มเลยอ่ะ มามา
ไฟนะครับไม้ละสามสิบเก้าบาทสามไม้หนึ่งร้อยนะคะ
โดเรมอน
สตรอเบอรี่พ่นไฟสักไม้ไหมคะสตรอเบอรี่พ่นไฟนะครับเราพ่นไฟ
โดเรมอน
เก้าบาทสามไม้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ
โอ้ยนี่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 
คุณพี่คนสวยที่คนหล่อแล้วมาที่บูธ
ขายของได้เลยครับเดี๋ยวพยายามจะตัดให้ต่อให้วันนี้
สามไม้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ
ก็เอ่ออันนี้โซนนิสิตบูธเอ็มแปดสิบสองนะคะ
สตรอเบอรี่พ่นไฟสักไม้ไหมครับ
มี
สตรอเบอรี่นมสดแก้วละสี่สิบเก้าบาทก็มีนะครับสตรอเบอรี่นมสดนะครับแยกร้าน
ฝั่งนี้
แยกรู้นะครับถูกกว่า
อันนี้บูธเอ่อ เอ็ม แปดสิบสองนะคะ มีขายกุ้ยช่ายทอดแล้วก็เลมอนโซดาค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สตรอเบอรี่พ่นไฟสักไม้ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ตอนแรกว่าจะไปเดินตั้งแต่ต้นกลัวตาย เดินเดินวนมาดูแล้วรอบนึงไง
คนเยอะ คนเยอะ
ไม่ไหวเออ
สตรอเบอรี่พ่นไฟก็มีนะครับพี่คนสวยพี่คนหล่อแวะมาดูที่บูธเราแวะมาถ่ายรูปกันก่อนได้สตรอเบอรี่พ่นไฟไม้ละสามสิบเก้าบาทสามไม้หนึ่งร้อยบาทครับแวะมาชิมสตรอเบอรี่พ่นไฟกันได้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาหาอะไรชื่นใจแวะมาหาน้ำเปล่าได้นะครับน้ำเปล่า
อ๋อ ข้าวโพดข้าวโพด
แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็มีนะครับ
มีท็อปปิ้งด้วยนะคะ
สตรอเบอรี่นมสดไหมครับสตรอเบอรี่
อ๋อมีท็อปปิ้งนูเทลล่า
มีหมดเลยแวะมาดูกันได้นะครับ
ชีสยืด สนุกครับ
สตรอเบอรี่มาโร่พ่นไฟไหมครับ
โอ้อุดหนุนนู้นเนี่ย
มาโร่พ่นไฟนะครับแวะมาดูกันก่อนได้นะครับสตรอเบอรี่พ่นไฟไม้ละสามสิบเก้าบาทสามไม้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ขายของได้เลย
เอ็ม แปดสิบสี่นะคะ โซดาหวานหวานค่ะ อย่าลืมแวะบูธเราเยอะๆนะคะ แก้วละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับขอ ทำไมเอาหมู มันหมูครึ่งหมูครึ่งเนื้อครึ่งเหรอ
หมูหมดเลยหมูหมูหมดเลยครับหมูครับหมูครับ
แล้วไม่ปัญหาป่ะ
อ่าทำไมเป็น half ครึ่ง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 เพื่อน
โอเคโอเค
มันเป็นครับมันเป็นแบบคำหัวนะครับ ไป half pork หมู half เฉยๆครับครับหมู half
หมูฮาบ อ๋อเป็นพ้องเสียงหมูฮาบ
ใช่ครับ
โอเค
ลองไหมครับลองไหมครับ
ไม่เป็นไรอีกยาว
โอ้ย
เดี๋ยวนะแอบดูให้ก่อน โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อกำลังทำอยู่เลย
ไหมคะ
ครับขายของได้เลยครับโมจิยังไงครับ
โมจิทอดไหมคะบูธ เอ็ม แปดหกค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ชื่อร้านโมจิโมใจค่ะ
โอเคขอบคุณครับ นี่เขากำลังขายอยู่เลยเนี่ย
แบบที่แก้วโอ่งค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะ
อะไรนะ แก้วโอ่งไม่แพงด้วย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เส้นแก้ววุ้นเส้นก็มีนะคะ วันนี้เส้นแก้วแบบว่า popular มากเลยค่ะ ถ้าอยากชิมยำเส้นแก้วนะคะ แวะเข้ามาบูธ เอ็ม สิบเจ็ด ก่อนได้นะคะ
เอาไว้ โอ้โห ยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
รับไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่นยังยังตายหมดแล้วเออ แอบดูนะครับแอบดู ทำต่อได้เลยครับ
ใครสงสัยนะคะว่าเส้นแก้วกินแล้วบาดปากจริงไหมลองมาลองมา เอ็ม สิบเจ็ด ค่ะ
เดิน
ยำเส้นแก้ว
อ้าวขายของได้เลยครับ
เอ็มแปดเจ็ดค่ะ มาทางนี้ของสดหอยใหญ่ๆนะคะ สดจากฟาร์มเลยค่ะ
ค่ะ
กุ้งก็มีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เอ็มแปดเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ยแปดเก้าบาทได้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเก้าบาทได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
นี่นะคะแปดสิบเก้าบาทนี่เลยค่ะ
เก้าบาทค่ะ
แปดสิบเก้าบาทตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหพอไปกินนะ
หอยหอยหอยเชลล์
ไปกินนู่นที่นู่นร้านอาหารได้
หอยเชลล์เราก็ตัวใหญ่นะคะ
หกตัวหกร้อยใช่ไหมอันนี้
ประมาณนั้นถ้าเกิดไปกินบุฟเฟ่ต์มันก็ กินไปสามสี่ตัวก็อิ่มแล้ว
ถ้าร้านก็มันหลายตังค์ถ้าร้านหลายตังค์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ทำอย่างขมักเขม้น เรามาที่อะไรว่าค็อกเทลเหรอ ชื่อร้านเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ็มแปดสิบแปด อันนี้ดาวเดียวกับอุลตร้าแมนป่ะไม่ใช่อันนั้นอะไรวะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใช่หรอ <laughs> ขายของได้เลย
ได้เออตรงนี้ค่ะ โดยเมนูร้านเรานะคะ มีสี่เมนูค่ะ เนี่ยค่ะตามนี้เลย โดยถ้าแก้วทรงสูงนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหน่อยค่ะ
พูดได้เลย
โดยร้านเรานะคะมีเออแก้วสองแบบนะคะ เป็นแก้วทรงสูงจะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยค่ะ โดยคอสโมนะคะ จะออกเปรี้ยวมะนาวแล้วก็โคโรโซค่ะ แล้วก็มีน้ำมัลเบอรี่ด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นมาสนะคะ มันจะออกเปรี้ยวน้ำส้ม แล้วก็น้ำเชื่อมทับทิมค่ะ แล้วก็พอเป็นแก้วทรงแบนอย่างนี้นะคะ จะออกรสชาติหวานค่ะ โดยมีลากูนนะคะ จะออกรสชาติลิ้นจี่ แล้วก็มีเออดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ถ้าวีนัสนะคะ จะออกเป็นสับปะรดกับน้ำน้ำมะพร้าวค่ะ
ว้าวมะพร้าวอันนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีค่ะ ห้ามขายแอลกอฮอล์
แหมแล้วถ้าคนคนแบบว่าขี้เมาอยากจะมาเที่ยวเกษตรนี่ไม่ได้แล้ว ไม่เขาไม่ขายแอลกอฮอล์ใช่ปะ
ใช่ค่ะเขาห้ามขายแอลกอฮอล์ใช่
ต้องออกไปกินข้างนอก โอเค อ้าวขายร้านได้เลยว่ามาที่ไหนยังไง
ค่ะ
ขายร้านขายร้านมาเอาไม้ให้เขาด้วย <laughs> อ่ะ
อ๋อขายนะคะ สวัสดีค่ะ ร้าน ของเรานะคะร้าน เอ็ม แปดแปด นะคะเป็นร้านขายม็อกเทลค่ะสูตรของเราคิดกันเองมาจากนิสิตกันเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บาร์เทนเดอร์ก็นิสิตเหมือนกันทุกคนเป็นนิสิตหมดเลยเป็นนิสิตเราเป็นร้านของโต้วาทีคณะสังคมศาสตร์นะคะมากันเอง เราหลังจากชงเสร็จแล้วเดี๋ยวมีโต้วาทีโต้อุดมศึกษาอีกนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะทีมคณะสังคมศาสตร์จากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมาขายบูธ ออกบูธด้วยแล้วก็มา อย่าลืมมาร้านเกษตรแฟร์นะคะเราขายถึงวันที่สิบร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ เอ็ม แปดสิบแปด โซนนิสิตนะคะมากันได้ หน้า เค ยู Home ค่ะร้านอยู่หน้า เค ยู Home
ทำไมไม่พูดเอง
เดิน
<laughs> อ้าวมา
เดินผ่านโซนต้นไม้นะคะมาถึงร้านเราได้ร้านเราไฟเห็นชัดเห็นไฟปุ๊บรู้เลยว่าร้านเรามาได้เลยค่ะ
รอแมงเม่าว่างั้น
ไม่มีพอค่ะอ่ะบาร์เทนเดอร์สุดหล่อเรา
อย่าอย่ากดปุ่มนะเดี๋ยวมันจะมันจะบิ้ว
เอาคะ
เออ
บาร์เทนเดอร์ของเราขายร้านเลยค่ะ
เอามามี จุดเด่นยังไงบ้างของเรา
เดอร์โชว์
ครับก็จุดเด่นของร้านเราก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ดูดีมีระดับ แล้วก็ในเมนูต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะกลั่นกรองออกมาอย่างพิถีพิถันแล้วในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วไม่ว่าแต่อันบางอันมี layer บางอันมีกลิ่นดอกไม้นะฮะบางอันหวานสดชื่นรับประทานง่ายถูกปากคนไทยส่วนบางอันรสชาติแปลกใหม่หวานมันหอมครับผมอ่าแล้วก็
จะให้ดีนะลูกค้าต้องลองให้หมดเลย
ใช่ครับผม
ไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมาครับผม
ไม่เมาค่ะเมาไม่ได้ค่ะเมาไม่ได้หนู
ว้า
เมาไม่ได้
เป็นร้านนิสิต หนูไม่สามารถขายแอลกอฮอล์ได้ค่ะ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่าค่อยไปเข้าสารโอเค
อ๋อ ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร้านเรา
ครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรีบตัดต่อนะ เอาให้ทันวันที่สิบเอ็ดนะ ปิดแล้ว
หมดเขตค่ะร้าน
เดี๋ยวรีบรีบรีบคืนนี้จะว่าจะรีบอยู่ถ้าไม่เมานะ
เดี๋ยวตามดูค่ะเดี๋ยวตามดูอันนี้ดูได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ป๋าจิก ป๋าป๋าจิก
หมาจิก ใน ยูทูบ ใช่ไหมคะ
ได้เลย
ได้
ยูทูบเขียนป๋าจิกก็น่าจะเจอนะ เดี๋ยว ขอหมดเลยเย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เออ ขายของนะขายของ
บาร์บีคิวครับ เอ็ม หนึ่ง คุณชายขายน้ำ เอ็ม แปดเก้า ครับผมอยู่หน้าอยู่ตรงข้ามเคยูโฮมมาอุดหนุนกันได้นะครับ
อ่า เผาไอ้ไอติมเผาอย่างนี้เลยเหรอ
สลิปขอถ่ายสลิปหน่อยนะคะ
อ๋อนี่เขาเผายังเผายัง
ใช่ไหม
แอบดูนะแอบ
เผาแล้ว
เผาไปแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวเผาอีกค่ะ เย็นพิมพ์ใช่ไหม
ครับ
อะไรนะคะ
โทษครับ
ขอชิมนะครับ ไปดูขอชิมกันได้ครับ
ขอดูขนมก่อน
ไหมครับได้เค้กไหมครับ
แม่ขายร้านได้เลย
ร้านขยี้แป้งนะครับอยู่บูธ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดครับขายข้าวโพดแล้วก็ขายแพนเค้กครับ ร้านขยี้แป้งนะครับผมอยู่บูธ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดครับขายข้าวโพดแล้วก็ขายแพนเค้กครับผม
ขอบคุณค่ะอุดหนุนกันได้นะคะ
ได้ได้รีบมานะ วันนี้ของเราดีกว่า ฝากถือหน่อย
ข้าวโพดแพนเค้กไหมครับ แพนเค้กข้าวโพดไหมครับ
อ๋อดิวออดรี
มีนมคาราเมลค่ะนมสตรอเบอรี่
ขายของ
สวัสดีค่ะชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้านดิวออดรีค่ะเมนูก็จะมีโกโก้ลาวานะคะโกโก้สตรอเบอรี่นมคาราเมลแล้วก็นมสตรอเบอรี่ค่ะฟรีท็อปปิ้งด้วยนะคะ ใช่บูธอยู่ที่ด้วยนะคะ M เก้า เอ็ม เก้าสองค่ะ ใช่
คุณมาก อ๋อนี่นี่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวป่ะ พ่อค้ารอเทียบ นี่ครับ รอไปรอไปไม่คุย
คนที่เป็นสาวกชาไทยต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าชาไทยยังไม่แน่นะคะเราก็มีรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ ได้เลยค่ะ สามารถเข้ามาชิมก่อนได้นะคะ
ชิมฟรีได้ทุก
ขายของเลยขายของ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟุตไส้ฟุตไส้ไอติมของเรานะคะ มีมาสี่รสชาติเลยค่ะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ชาไทย ช็อกโกแลต แล้วก็ honey lemon ค่ะ honey lemon นะคะ เป็นรสชาติพิเศษสำหรับเกษตรแฟร์ปีนี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ เราขายกันมายาวนานถึง สิบสอง ปีแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ถ้วยละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ถ้าซื้อครบสามถ้วยนะคะ สามารถสุ่มกาชาปองฟรีหนึ่งใบเลยค่ะ รับไอติมฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ็ม เก้าสิบสี่นะคะ ด้านนี้ได้เลยนะคะ ชิมฟรีชิมฟรีด้านนี้เลยพี่สาว ชิมฟรีได้นะคะ อยากชิมอะไรเดินมาบอกได้เลยนะจ๊ะ
เด็ดเด็ดนะ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
ขายด้วยนี่ ขนมปังอย่างนี้ด้วย ดูกัน อ๋อเป็นอย่างนี้ ขายของขายของอ๋อต้องทำใช่ป่ะ เห็นน้องก็ทำอยู่ ไปรับอยู่
เคเคจะกินเลยปะ สั่งแล้ว ยังไม่กินใช่ปะกินเลยใส่อ๋อ
สั่งได้เลยนะคะไม่ชิม
มาเลยนะพี่ ไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะไม่ต้องแย่งกันนะทุกคนจ้ะ
สองคนนี้คือใส่
ใช่
เบอร์เกอร์ไก่สี่สิบเก้า เบอร์เกอร์หมูห้าเก้าเนื้อหกเก้า
Double เพิ่มบวกสิบบาทค่ะ
เสียงแหบเลยอ่ะ
เนื้อค่ะ
ขายของหน่อย ไม่ไม่
อ๋อ ก็ราคานี้นะคะ เบอร์เกอร์ไก่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ เบอร์เกอร์หมู ห้าสิบเก้า เบอร์เกอร์เนื้อ หกสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มชีสหรือว่าเพิ่มเนื้อสัตว์นะคะ ก็บวกเพิ่ม สิบ บาทค่ะ แต่ว่าในตัวนะคะก็จะมีชีสให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกชิ้นเราจะมีชีสให้ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยแน่นอนค่ะปีที่แล้วเราก็ขายนะคะ ราคานี้เนี่ยรวมชีสเลยค่ะ ลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาหาเราทุกปีค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว ไปดู
ไม้ละสามสิบสี่ไม้ร้อยค่ะ
Come on ขายร้านหน่อยครับ
เออแซลมอนย่างค่ะ ไม้ละสามสิบสี่ไม้ร้อยค่ะ บูธ เอ็ม เก้าสิบแปด ค่ะ ที่งานเกษตรแฟร์นะคะ ฝากร้านแซลมอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราไปดูแซลมอนกันดีกว่าโอ้โห เขาชอบเลยคุณมาเนี่ยใช่ไหมคุณนะ จริงครับจริง ถ่ายลงเลย
ออเดอร์ด้านนี้ได้นะคะ
ขอบคุณครับ เอา ลูกชิ้นทอด อ่าขายของหน่อย
ลูกชิ้นไหมคะลูกชิ้นไม้ละสามบาทค่ะ
อ๋อ
ลูกชิ้นไม้ละสามบาทค่ะฮอทดอก
เรียกลูกค้าได้เลย
ฮอทดอกขวดไม้ละห้าบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวแอบดูนี่ก่อนได้ นี่ชุดละสามสิบเอง สามสิบก็อิ่มแล้ว ครับถ่ายก่อน ยาวเลย วันนี้ลองกินกี่หมู ออกมาเอ้า มันยังไงครับขี่หมู
ค่ะอย่า
ขายหน่อย
อย่าลืมมาอุดหนุน เอ็ม หนึ่งร้อยนะคะ ขายคอหมูย่างจานละห้าสิบเก้าบาทค่ะ อร่อยมากสูตรไม่ซ้ำใครแน่นอน
หมูมันพุ่งยังพุ่งยัง
พุ่งยังพุ่ง
โอ้ บอกอะไรก็เชื่อขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ซื้อไหมสักจานลองชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปอีกเยอะเลย
ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวติดใจนะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สุดเดี๋ยวไม่หมดขอบคุณมาก
โอเค
ไอพี่ อ่า
สวัสดีค่ะ
ขายของเลยครับ
เออ เออมาเจอเออร้านเราจะขายเออโมจิย่างนะคะ แล้วก็มาเมโลย่างไม้ละสิบห้าสามไม้สามสิบเก้าเท่านั้นนะคะ มาเจอกันที่บูธ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
หยิบหยิบขึ้นมาโชว์หน่อย
นี่ค่ะ
อันนี้คือย่างแล้ว
อันนี้คือย่างแล้วค่ะ อันนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้
นี่
ได้ได้
นะคะ
มาถ่ายไปก่อนไม่งั้น ไม่งั้นท้องแตกตายเอาทุกร้านเนี่ย
โอ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ นี่มันจุดเอ็มหนึ่งสองเอง แอบดูเขาลินเฉาก๊วยดีกว่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ ต่อไป เอาโคตร เนยราด ราดบัว เหนื่อย
รับอะไรดีคะ
ขายร้านเลยครับขายขายของหน่อยอ่า
สวัสดีค่ะข้าวโพดอบเนยโรยเกลือนะคะ
กลัวนี่คืออะไรอ่ะกลัวเนี่ย
อยู่ เป็นแบบว่าห้ามพูดถูกค่ะ มาจากข้าวโพดอบเนยโรยเกลือค่ะแต่ว่าห้ามพูดถูกนะคะ
อ๋อเลยกลัว
ต้องพูดว่าข้าวโพดอบเนยโรยเกลือค่ะ
ได้เลยได้เลย
รับไหมคะ
ยังเดี๋ยวขอขอเดินถ่ายแต่ร้านก่อนขอบคุณครับ นี่ไงโรยกลัวโรยกลัวพูดเป็นละโอเค
สวัสดีครับสนใจเนื้อไหมครับ
แล้วผมมีไซส์ให้เลือกแต่ของผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็กนะครับมีสามขนาดครับผมเล็กผมกลางผมใหญ่แล้วก็วันนี้มีเนื้อพิเศษด้วยครับผม
ทันไหม
เนื้อพิคันย่าครับ
ทันทันมุกผมไม่เล็กนะครับทันไหม
ทันครับ ผมไม่เล็กนะครับ
ขายหน่อยว่ามันอร่อยยังไงคนต้องมาซื้อ
เนื้อนี้เราใช้เนื้อลีนเอามาซูวีนานถึงเจ็ดถึงเจ็ดชั่วโมงขึ้นครับ
เฮ้ย ลืมก่อนอาหารโหตั้งแต่ต้นเลย
โอ้โห
อ๋อแต่ได้ได้ใช้หัวกล้องได้
อ๋อโอเคครับ
ดึงมาไม่เอาละ
นะฮะไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้น
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับ
ได้ยินแล้ว
อันนี้เราใช้เอาเอาเนื้อมาซูทำการซูวีครับนานถึงเจ็ดชั่วโมงทำให้แบบเนื้อมันสุกแล้วก็นุ่มกำลังดีเลยครับแล้วก็วันนี้เรามี มีเนื้อสองแบบครับเป็นเนื้อเนื้อลีนอันนี้อันหนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อพิคันย่าครับผมที่กำลังฮิตๆกันอยู่เลยครับตอนนี้ แต่พิคันย่าคุณภาพจะดีกว่าแน่นอนแต่ราคาจะแพงกว่าหน่อยมีสามขนาดครับผมเล็กผมกลางแล้วก็ผมใหญ่
อะไรวะสายเนื้อต้องมาลงเลย
ต้องมาลงเลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวไปเปิดไมค์ใหม่หน่อยลืมไม่งั้นต้องมันมาอัดในนี้ได้ไง
ต้องมาลอง โอเคครับ อ๋อ
ลืม
โอเค
แต่ว่าหัวกล้องมันก็เจ๊ง
อ๋อ
คร
ขอบคุณเลยัครับขอบคุณมากครับ
บ ครับผม